ตอนนี้จ๋ามีน้องให้พี่สิงห์แล้วนะคะ เย้ วันนี้พี่สิงห์จะมาทาครีม ให้น้องกันนะ โอเคไหมโอเคมาทาท้องกันทาท้องสองท้องใหญ่มากจ๋าท้องสองแล้วนะคะ
เย้
ท้องก็ไม่มีแตกลายเลยแม้แต่นิดเดียวนะ โอ้ยรักน้องอู้หู ดูนะคะ ดูความยิ่งใหญ่ของเขา
นี่นะครับ อาโชว์ด้วย
บูสเตอร์นะคะ ใครที่รักแร้ดำอะไรอย่างเงี้ยข้อศอกด้านตะตุ่มด้านง่ามขาง่ามก้นดังก็ช่วยทำให้ขาวขึ้นด้วย ใช้คู่กับอีฟออยคือดีมาก ผิวมันจะแบบว่าเป็นสีชมพูแบบเนียนๆแบบนี้เลยนะทุกคนเนี่ย เวลาทาทาท้องเนี่ย มันก็จะช่วยป้องกันผิวแตกลายไม่พอแถมทำให้ผิวมันสวยด้วยเนี่ยผิวชมพูเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปคลอดแล้วนะ ท้องก็ไม่มีแตกนะ นี่นะ ใช้สองตัวนี้นะ อีฟออยกับบูสเตอร์ นี่นะคะคลอดออกมาแล้วนะคะ นี่ น้องโอเปร่าโอเคใครสนใจพิมพ์สนใจนะคะ หรือไม่ก็สั่งซื้อครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะ